แม่จะสาธิตนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ที่ท่าวัดอรุณนะคะ สวยได้ปังได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีชูชีพ และแบบนี้พอเวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุตกน้ำนะคะ มันจะสามารถพองได้ จะสวยได้ปังได้ก็บอกแล้วต้องปลอดภัยค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่บนเรือค่ะ แล้วก็คือเนี่ยค่ะเป็นสปีดโบ๊ทแบบเดียวกันนะคะ เราสวยได้ใส่ชุดไทยไปงานได้แต่ว่า เราอย่าลืมชูชีพนะคะ คุณทรมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ mentor จาก Project Runway นะคะ ชูชีพมือแบบนี้คือพอเราตกน้ำปุ๊บมันจะพองและสามารถทำให้เราลอยน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาคือสายหลักของประเทศไทย และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะมากมาย อยู่ในสปีดโบ๊ทแบบนี้ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าเรือแบบเดียวกันเลยนะคะกฎข้อที่หนึ่งคือต้องใส่ชูชีพ ไม่ว่าจะสวยแค่ไหนก็แล้วแต่จะถ่ายเซลฟี่นะคะ บางครั้งถอดแป๊บเดียวแล้วก็ถ่ายเลยกฎข้อที่สองค่ะไม่ต้องเกรงใจ ไม่ฉี่บนเรือค่ะ ถ้าไม่มีนะคะห้องน้ำบอกเจ้าของเรือบอกคนขับจอดค่ะ ฉันจะขึ้น ฉันจะไปฉี่ข้างบน ถ้าไม่ฉี่ในนี้แน่นอนเข้าใจนะทุกคน ตอนนี้แม่อยู่บนเรือนะคะ แล้วก็คือแน่นอนนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะแม่แต่ว่าทีมงานเต็มหมดเลยค่ะ แล้วมีเรือด้านข้าง มีเรือด้านหลังเห็นไหมคะ ทุกคนเลยก็คือบอกว่า security เต็มที่ค่ะในการถ่ายรายการ Project Runway